หนึ่งสองสามสี่
สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้ก็เป็นอะไรที่เราแบบยังไปไหนไม่ได้เนาะดังนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคุณคุณคือหม่องเองอ่ะได้มีโอกาสลองทริคดีๆนะคะก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้คุณคุณเนี่ยได้ดูกันหม่องไปเจอบทความนึงนะคะที่แพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำว่าการนวดหน้าเนี่ยเป็นหนึ่งในศาสตร์การชะลอวัยชนิดหนึ่งนะแล้วก็เขามีการแนะนำให้ใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยมาเป็นตัวช่วยนะคะในการนวดหน้าเพราะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยลดการอุดตันทำให้สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนหน้าเราเนี่ยหลุดออกไปแถมการนวดหน้ายังเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเนาะเป็นการคลายกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเราเนี่ยค่ะให้ผิวเราดูสดใสดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็ลดริ้วรอยได้เขามีงานวิจัยนะคะคุณเขาทดลองในผู้หญิงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีให้มาลองนวดหน้านะคะพบว่าคะแนนเฉลี่ยของริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยค่ะลดลงชัดเจนกว่าตอนที่ไม่ได้นวดหน้านะนอกจากนี้เนี่ยค่ะการนวดหน้าเนี่ยยังเป็นการช่วยลดความหมองคล้ำของใบหน้าเนาะเหมือนเป็นการช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะแล้วก็เป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปและการนวดหน้าที่ดีนะคุณต้องมาใช้คู่กับสกินแคร์ที่สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้วันนี้หม่องก็เลยจะมาแชร์ห้าเทคนิคง่ายๆใช้เวลาแค่ห้านาทีเองค่ะไม่ต้องพึ่งคลินิกนะทำได้เองที่บ้านก็คือขั้นตอนการนวดหน้าห้า step ที่ช่วยให้ผิวดูกระชับดูตึงอ่อนเยาว์ขึ้นเนี่ยค่ะแถมยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยนะ เริ่มที่ท่าแรกนะคะให้กำมือแล้วก็ใช้ข้อนิ้วเนี่ยนวดเป็นวงกลมบริเวณหน้าแก้มนะคุณคุณให้ใช้มือรีด สี่สิบห้า องศาในแนวแบบรีดขึ้นนะคะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทำแบบนี้ค่ะนานหนึ่งนาทีท่านี้จะเป็นการช่วยเดรนน้ำเหลืองที่ค้างค้างของเสียออกไปจากใบหน้านะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเนาะส่วนในท่าที่สองเนี่ยค่ะให้กำมือแล้วก็ใช้นิ้วนวดเป็นวงกลมบริเวณหน้าผากนะจากนั้นเนี่ยให้ใช้ฝ่ามือดึงหน้าขึ้นท่านี้ก็ทำประมาณหนึ่งนาทีเช่นกันค่ะโดยการนวดบริเวณหน้าผากเนี่ยค่ะจะเป็นการยกกระชับบริเวณหน้าผากนะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวบรรเทาอาการอักเสบคลายความเครียดได้ด้วยนะแต่ว่าแนะนำไม่ให้ทำแรงเกินไปนะคะต่อมา step ที่สามค่ะก็ให้นวดตั้งแต่หางตาไปจนถึงหัวตาแล้วก็นวดตั้งแต่หัวตากลับมาจนถึงหางตาให้ทำที่ตาทั้งสองข้างคือทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะคุณให้ทำซ้ำแบบนี้ค่ะห้าครั้งท่านี้จะช่วยในเรื่องยกกระชับผิวบริเวณรอบดวงตานะช่วยลดอาการบวมบริเวณรอบดวงตาได้ด้วยนะใครที่ชอบตื่นเช้ามาแล้วตาบวมอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้นะแถมยังช่วยลดอาการปวดหัวได้ด้วยนะคะเนื่องจากกล้ามเนื้อที่บริเวณรอบดวงตารวมถึงบริเวณขมับเนี่ยเขาเชื่อมกันเนาะท่าที่สี่เนี่ยจะให้ใช้หลังมือรูดบริเวณใต้คางให้รูดไปที่หลังหูนะคุณแล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยรีดลงมาที่บริเวณลำคอค่ะอันนี้ให้ทำซ้ำห้าครั้งนะคะท่าที่สี่เนี่ยจะเป็นท่าที่มาช่วยเน้นยกกระชับบริเวณคางให้คลายกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ ซึ่งถ้าช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอได้นะคะจะลดอาการปวดไมเกรนรวมถึงอาการปวดตามเบ้าตาได้ด้วยนะท่าสุดท้ายนะคะก็ให้ใช้นิ้วมือทั้งสี่เนี่ยนวดคอในแนวดึงขึ้นนะคะคุณให้ทำซ้ำเนี่ยค่ะแบบนี้ห้าครั้ง โดยท่านี้ค่ะจะเน้นยกกระชับบริเวณผิวหนังลำคอนะ เป็นการนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองเพื่อกรองสิ่งแปลกปลอมเนี่ยออกไป เพราะว่าบริเวณที่ลำคอเราเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่อยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่หมองนวดเนี่ยค่ะคุณหมองจะนวดตอนล้างหน้านะ ก็เป็นการใช้โฟมล้างหน้าล้างไปด้วยนวดไปด้วยเลย คือจะเป็นการช่วยให้เลือดไหลเวียนที่บริเวณใบหน้าได้ดี แล้วก็เป็นการขจัดพวกสิ่งอุดตันที่ตกค้างอยู่ที่ผิวเราเนี่ยออกได้ดีด้วย และถ้าโฟมล้างหน้าเนี่ยค่ะมีสารให้ความชุ่มชื้นกับผิว เวลาที่เรานวดหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเนี่ยนะ จะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ด้วย แต่ที่ต้องระวังนะคุณคืออย่านวดแรงเกินไป เพราะเดี๋ยวผิวหน้าเราจะช้ำง่ายจะระคายเคืองง่ายนะ ให้นวดแบบเบาๆแบบอ่อนโยนก็พอ ซึ่งทั้งนี้ค่ะการเลือกโฟมล้างหน้าก็มีส่วนสำคัญนะ ต้องเลือกโฟมล้างหน้าที่มีคุณภาพดี ต้องแบบเป็นสูตรที่อ่อนโยนไม่ทำร้ายผิวไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนะ และที่สำคัญนะคะ ควรเลือกโฟมล้างหน้าที่มีสารให้ความชุ่มชื้นแบบที่บอกไปนะ คือเขาจะช่วยให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นเหมือนเป็นการบำรุงไปในตัวคุณคุณ ซึ่งผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าที่หมองเลือกใช้มาควบคู่กับการนวดหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นสูตรนี้ค่ะ Smooth E Gold Foam ครีมโฟมล้างหน้านะคะ คือเขาเป็นครีมโฟมล้างหน้ารูปแบบใหม่ คุณเนื้อสัมผัสเข้มข้นเลย คือเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็อ่อนโยนกับผิว ซึ่ง active หลักๆที่น่าสนใจเนี่ยมีสามตัวด้วยกันค่ะ สารตัวแรกคือวิตามิน E นะคะ อย่างที่คุณรู้ว่าวิตามิน E เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะมาช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ก็ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น จะลดโอกาสการเกิดริ้วรอยได้นะคะ สารตัวที่สองเนี่ยคือวิตามิน C ค่ะ ตัวนี้จะมาเพิ่มความขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังสามารถลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วยเนาะ สารตัวที่สามเนี่ยก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ เป็น premium omega oil นะคะ ปกติเราจะเห็นโอเมก้าที่ได้จากปลาแต่สูตรนี้สกัดได้จากเมล็ดงาม่อนนะคุณ จะมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เนื่องจากในเมล็ดงาม่อนเองเนี่ยค่ะเขาก็อุดมไปด้วยโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าเนี่ยค่ะ เหมือนมาช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้มีสุขภาพดีนะ ช่วยปกป้องผิวไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื้นรวมถึงลดการอักเสบที่ผิวได้ด้วย คือหม่องเลือกสูตรนี้มาใช้ในการล้างหน้าแล้วก็นวดหน้าเพราะว่าเขาเป็นครีมโฟมล้างหน้าเนาะ ไม่มีฟองไม่ทิ้งสารตกค้างไม่ทำให้เกิดการอุดตัน คือใช้สำหรับนวดหน้าได้เลยคุณคุณ ตัวเนื้อครีมสีขาวนะคะ เนื้อครีมเข้มข้นหมองว่าเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอยร่องลึกเนาะ ปกติเราจะชินกับโฟมล้างหน้าที่เวลาล้างแล้วผิวเราต้องแบบสะอาดเอียดใช่ไหมแต่หมองบอกเลยนะ ถ้าจะใช้สูตรนั้นมันจะไม่ work เพราะยิ่งเราเอามานวดหน้าด้วยจะทำให้ผิวเราแห้งเข้าไปใหญ่ ที่สำคัญเขาเป็นสูตรอ่อนโยนไม่ทิ้งประจุลบที่ทำให้ผิวแห้งตึง เขาใส่คอลลาเจน amino acid เนี่ยค่ะที่เป็นการมาเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวเนาะ ก็ทำให้รักษาความชุ่มชื้นที่ผิวได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่าง E กับ C มาด้วย หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จผิวจะไม่เอียดไม่แห้งนะคุณ เรานวดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคุณก็ซับหน้าแล้วก็ตามด้วยการลงสกินแคร์ตัวอื่นได้เลย ตัวครีมโฟมล้างหน้าของ Smooth E เนี่ยค่ะเขามีสองขนาดด้วยกัน คือถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า Fluid Ounce เนี่ยค่ะราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นขนาดสี่ Fluid Ounce เนี่ยค่ะราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ก็คือไซส์เนี้ยคุณคุณที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ท็อปนะ ที่วสันต์ก็มี ที่บูธที่ Big C นะคะ Lotus นะคะ ที ซี จี Express นะคะ ที่ร้านขายยา พี เอ็น เอฟ Smooth Life แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะ ส่วนคุณที่รู้สึกว่าเออไม่มีเวลานวดหน้านะคะ อาจจะแค่นวดเป็น สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ก็ได้ คืออย่างที่หมอรีวิวไป คือเขาเป็นสูตรที่ไม่มีฟองนะ อ่อนโยนกับผิว ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์เน้นไปทางให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น ก็จะเหมาะสำหรับการที่นำมาช่วยในการนวดหน้าหมอต้องบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่โฟมทุกชนิดจะเอามานวดหน้าได้นะ เพราะว่าบางสูตรเนี่ยอาจจะมีสารผลัดเซลล์หรือสารอื่นๆนะ ที่ยิ่งทำให้เวลาเรานวดหน้าเนี่ยผิวจะเกิดการระคายเคืองหรือยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่ หลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จล้างหน้าเสร็จค่ะ ก็ต้องใช้สกินแคร์ควบคู่กันไปอยู่ดีเนาะ อย่างช่วงนี้หมองใช้ตัว Smooth E Gold ครีมโฟมล้างหน้าสูตรนี้ใช่ไหมคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จหมองจะตามด้วยสูตรนี้ค่ะ Smooth E Gold Advanced Skin Recovery Baby Face Cream นะคะ ก็จะเป็นตัวครีมบำรุงนะคุณคุณ ให้ดูหน้าตาข้างในเขานิดนึง หน้าตาก็จะหลอดแบบนี้ ก็เป็นครีมบำรุงเข้มข้นนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว เป็นตัวที่มาช่วยเสริมฤทธิ์ครีมโฟมล้างหน้าสูตรนี้ค่ะ เพื่อแบบลดโอกาสการเกิดริ้วรอยได้มากขึ้น อย่างหมองใช้หมองก็รู้สึกว่าเออผิวชุ่มชื้นขึ้นนะ ริ้วรอยที่เป็นแบบริ้วรอยเล็กๆ เวลาแสดงสีหน้าค่ะ หมองว่าก็น้อยลง ราคาก็น่ารักนะคะคุณ ถ้าเป็นไซส์ สิบสอง กรัมเนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นไซส์ สามสิบ กรัม ราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ส่วนไซส์เนี้ยเป็นไซส์ หกสิบห้า กรัมค่ะ ราคา หกร้อยหกสิบ บาทนะคะ คุณก็เลือกตามขนาดที่เหมาะสมได้เลย ส่วนคุณคุณที่กำลังมองหาเคล็ดลับหน้าเด็กเนาะ สามารถทำได้เองที่บ้านในงบประหยัดนะคะ รวมถึงปลอดภัยกับผิวเรา ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองเนาะ ก็ลองเอาเทคนิคนวดหน้าที่หมองได้แบบพูดไปในวันนี้ไปลองใช้ดูค่ะส่วนใครที่ลองทำแล้วนะ ได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์ แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้ครูยายหมองไปแล้วนะคะ